สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วปุ๊กดาว
ค่ะ simplyusana ค่ะ
มาดามปุ๊กจ้า ขอต้อนรับทุกคนนะคะ
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรกันคะ
แหมเจอเราสองคนทีไรนะคะ ไม่พ้นเรื่องกินค่ะ ควรจะแยกช่องเลยไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ ไปทำอีกช่องหนึ่งเลยดีกว่าไหม
สองคนชวนกิน
ชวนกิน
แหมควันฉุยขนาดนี้วันนี้พี่ดาวขาหอมมากเลยอะเรามาทานอะไรกันคะเนี่ย
ซุปหมาล่าค่ะ
ซุปหมาล่าหรือว่าหมาล่าน้ำนั่นเองนะคะ โชว์ไว้ก่อนเลยอย่างนี้อร่อยแน่นอนเรามีอะไรบ้างกันเนี่ย
มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึก ทางนู้นมีเนื้อ
หิวและมีผักด้วยนะคะเราไม่ใช่สัตว์กินเนื้ออย่างเดียวนะคะเรากินพืชด้วยค่ะ
มีผัก
<laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยดีกว่า
ได้
ว่าเรามีอะไรที่จะทานกันในวันนี้บ้างเอาละค่ะมาชมกันค่ะนี่นะคะมาดูกันใกล้ๆว่าเรามีอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นเบคอนอย่างหนาลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งเนื้อสไลซ์นะคะผักต่างๆผักกาดขาวนี่ค่ะมาส่วนของทะเลหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ปลาหมึกกุ้งนะคะแล้วก็ผักต่างๆค่ะ
มีอะไรบ้าง ค่ะ
บอกชอยนะคะแครอท ผักกาดขาวผักชีต้นหอมแล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยค่ะน้ำซุปรสชาติเข้มข้นฝั่งซ้ายนี่จะเป็นรสชาติน้ำซุปปกตินะคะเหมือนเป็นน้ำซุปเหมือนต้มจืดเงี้ยนะคะส่วนฝั่งขวาค่ะก็เป็นซุปแซ่บค่ะหม่าล่าน้ำนั่นเองนะคะเอาละค่ะมา enjoy กันต่อไปจ้า
เออแล้วนี่คืออะไรเนี่ย
อ๋อมันคือฮาวาเจียวค่ะมันคือไอตัวที่เราชิมไปตะเกียแล้วมันให้รสแบบแสบซ่า นี่เลยมันจะออกแดงๆเห็นไหม
อุ๊ยหล่นเลยหล่นหล่นหล่น
มันจะคล้ายกับมะแขว่นมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับพวกพริกไทยเทศ
อืม
แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยคนจีนยูนนานเขาจะใช้ในการทำให้อาหารของเขาอะมีรสแซ่บซ่า
อืม
ซึ่งคล้ายกับมะแขว่นของบ้านเราเขาก็เลยเรียกว่ามันเป็นฝาแฝดกันนั้นเลยทีเดียวเห็นไหมคะเจ้าฮาวาเจียวตัวนี้มันจะออกแดงๆนิดนึงนะจ๊ะวันนี้มารู้จักกับฮาวาเจียวจ้า
อ๋อ เออ เอาละค่ะเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ อันนี้คือ baby bok choy นะคะ
โอ้ยบอกชอยลงไปแล้วอ่ะชอบ
ค่ะเนาะ
หวานกรอบหวานกรอบใช่ค่ะ
อุ๊ย หล่นมีหล่นมีแอบหล่น
แครอทด้วยใส่ด้วยนะคะ
อ่ะใส่ไปเลยหล่นแล้วใส่เลย
ใส่ไปเลยค่ะ
หล่นปุ๊บใส่ปั๊บ
มีหลายอย่างนะคะเราก็เอาผักลงไปก่อนผักกาดขาวก็มี
เออเอาผักกาดขาวผักกาดขาว
แครอทก็มี ใส่ลงไปกันนะคะ
ค่ะ
โอ้ยเรามีเห็ดด้วยอ่ะเห็นมันเดือดปุดๆอย่างนี้
อ่ะเห็ดค่ะเห็ดเห็ดเห็ด
น้ำลายไหลแล้วค่ะหิวแล้วนะคะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเนื้อสไลด์เราก็จะจุ่มๆเอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกเนื้อนี่เดี๋ยวเราจุ่มเอานะคะ
โอเค
อยากได้สุกไม่สุกตามสบายเลย
ประมาณไหน โอเค
เพราะกินไม่เหมือนกัน
ใช่จ้ะ
อืม
เอาล โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาใส่เนื้อสัตว์กันเลยนะคะ
ได้ค่ะ
เนื้อเราจะมาจุ่มลงไปกันอย่างนี้นะคะ
จุ่มนะคะ จุ่มค่ะ
ความสุ
จุ่มจุ่มพอแล้วค่ะ
กปานกลางนะคะ จิ้มด้วยน้ำจิ้ม
ลงกับน้ำจิ้ม
ใส่ปากเลยค่ะ ความชุ่มฉ่ำนะคะความชุ่มฉ่ำน่าทานมาก ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ร้อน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 
อร่อยอร่อย
อืม อืม
จะชิมน้ำเหรอ
อืมอืม แซ่บซ่า
แซ่บมากเลยค่ะ
อร่อยแซ่บมากเลยเส้นเส้น
วุ้นเส้นเลยค่ะ
จัดไป ค่ะแล้วก็ลวก
เราเอาของทะเลมากนะคะ ของใต้ทะเล กุ้งหอยปูปลา
มาลงในหม้อให้หมด
ใส่น้ำลึกใส่น้ำลึกอันนี้มันสุกอยู่แล้วนะคะเราก็มาแค่ลวกๆนิดหน่อยนะคะ ร้อนๆนะคะ ปลาหมึก ชิ้นโตๆเลยค่ะ ว่าอะไรก็อยากลูกชิ้นนิดนึงลูก
อร่อยมากอร่อยจริงๆอาทิตย์ที่แล้วเนาะเราไปทานกันข้างนอกนะเราจะเสียงดังอย่างนี้ไม่ได้แต่นี่อยู่บ้านเราเองเราสามารถที่จะส่งเสียงถูกต้องเอ๊ะว่าถึงเรื่องทำอะไรก็ได้นี่นะขำมากเลยเพื่อนปุ๊กค่ะมาดูช่องปุ๊กนะแล้วก็แบบเขาบอกว่ามาดามปุ๊กเธอนี่นะเปิดช่องเป็นของตัวเองเพื่อที่จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมอยากจะถ่ายอะไรก็ถ่ายจริง
ทำอะไรก็ได้ค่ะ แน่นอนช่องของเรา
มันคือช่องของเราเองเราจะทำอะไรก็ได้ค่ะขอให้เพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เอาลูกชิ้นมั่งอ๋อนี่ค่ะอร่อยอร่อย มาทานกันค่ะเพื่อนๆ เลิศน่าทาน
นี่นะคะซากอารยธรรมค่ะ
เกลี้ยงไปหมดซะทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยถ้ากินหม้อไปได้ด้วยนี่น่าจะกินกันไปแล้วนะคะเนี่ย
กินกันไม่เก่งเลยค่ะ
ทานไม่เก่งเลยค่ะหมดกันไปแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงคะเพื่อนๆเห็นซากอารยธรรมกันแล้ว <laughs> คงจะรู้ว่าเราสองคนอิ่มไหมคะพี่ดาวอิ่มไหมจ๊ะ
ไม่อิ่มเลยค่ะ
กัดแอดแอด
อยู่นี่เลยอ่ะ
อยู่นี่ใช่ไหมคำเมืองวลคำวันนี้ขอเสนอคำว่ากัดแอดแอด
เอออิ่มมาก
กัดแอดแอดแปลว่าอิ่มมากๆค่ะถ้ากัดแอดมาถึงตรงนี้นะคะกัดแอดแอดแปลว่ามาถึงนี่แล้วค่ะ สองคนน่ะหมดเลยอ่ะ
ๆโอ้ยตายนั่นน่ะสิกินกันได้ยังไงเนี่ย
นั่นสิ เนาะแหมอย่างเงี้ยก็ต้องกินกาแฟเพิ่มอีกหลายแก้วนะเดี๋ยวกาแฟดำปุ๊กอ่ะ
เลย กินเป็นหม้อเลยไหม <laughs> จะลดไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่มาทานเป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้
ยินดีมากเลยค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆที่เชิญมารับประทานวันนี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะต้องขอบคุณช่อง simplyusana นะคะเอาละค่ะและสำหรับเพื่อนๆของปุ๊กนะคะก็ระหว่างที่ไม่เจอกันกินดีอยู่ดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วกลับมาพบกันกับปุ๊กอีกครั้งในช่องมาดามปุ๊กค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายจ้า